อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin และครูโด่งchannel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับที่เป็นนักสะสมมือใหม่สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างสูงนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันครับผมสำหรับช่องครูโด่ง Coin นะครับหลักๆแล้วเราจะเป็นการแบ่งปันความรู้แล้วก็มีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับและที่สำคัญอีกประการหนึ่งครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญบ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนั้นเป็นเหรียญที่ชื่นชอบโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือว่าขายต่อสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้จะเป็นเหรียญกาญจนาสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนี้ครูโด่งได้มาเมื่อปี 2559 นะครับ 1,700 เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ 1,700 บาทปัจจุบันนี้ราคาเหรียญนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญวาระที่ 31 กาญจนาภิเษก หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่ 9 นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ เนื้อเงิน 600 บาท สำหรับเหรียญนี้นะครับเมื่อปี 2559 นี่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและก็ต้องการอย่างสูงนะครับก็เนื่องจากว่านำมาเก็บเพื่อรวบรวมให้ครบเซตนะครับเซตของเหรียญนี้ก็จะมีเหรียญ600 บาท 300 บาท 150 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะของเหรียญคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญกระสาบนะครับเงินผสมทองแดงชนิดราคา600 บาทวงขอบก็จะเป็นลักษณะเฟืองละเอียดโดยรอบเหรียญนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่37 มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักนี่จะอยู่ที่30 กรัม มาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันก่อนนะครับเพื่อแสดงความเคารพบุคคลที่อยู่ในเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพระพักตรง ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตภรณ์นะครับฉลองพระองค์ขลุ่ยภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับ นี่คือด้านหน้าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับสำหรับด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญกลางเหรียญจะมีตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติ 50 ปี ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ ถ้าใครพอมีกำลังช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากนะครับ ที่สำหรับจะได้สะสมเหรียญสะสมธนบัตร เพราะว่าราคาค่อนข้างลงมาค่อนข้างเยอะสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ600 บาทนี่กับจำนวนการผลิต 1,814 เหรียญเท่านั้นเอง ถือว่าผลิตน้อยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม อีกเช่นกัน วันครบรอบวาระนะครับ วันที่ 9 มิถุนายน 2539 วันที่ประกาศใช้ 12 มิถุนายน 2539 นี่ครับผม เหรียญนี้นะครับ เหรียญ600 บาทกาญจนาภิเษกอ้างอิงนะครับ จากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 113 ตอนที่ 21 งองู ลงวันที่ 12 มีนาคม 2539 โดยกรมธนารักษ์ เหรียญนี้เมื่อปี 2559 อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับ ช่วงนั้นในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคตนะครับ เหรียญราคาค่อนข้างสูง เหรียญนี้ครูโด่งได้มา 1,700 บาท ก็ถือว่าถูกนะครับ ในสมัยนั้นปัจจุบันนี้ก็อาจจะแรงไปนิดนึง สำหรับราคาปัจจุบันนะครับ ที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ แต่ครูโด่งก็มองว่ายังถูกนะครับ 1,000 บาท ถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับ จาก 1,700 บาท ปัจจุบันนี้ลงมาเหลือ 1,000 บาท 1,000 บาทบวกลบ เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 900 1,100 เนี่ยครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณนี้ ครับผมวันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์เป็นความรู้อะไรให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ